ทำไมกองทัพจีนถึงใช้อาวุธต่อสู้อากาศยานที่คล้ายกับของกองทัพไทย และอาวุธรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้นะครับก็คือปืนต่อสู้อากาศยานแบบคู่นะครับของจีน Type เก้าสิบ นะครับแบบ สามสิบห้ามิลลิเมตร ซึ่งสาเหตุที่จีนใช้อาวุธรุ่นนี้นะครับ เพราะจีนเนี่ยก็รู้ว่าทางกองทัพบกไทยเรานะครับ และกองทัพไทยเรามีระบบอาวุธต่อสู้อากาศยานที่เรียกว่า Oregon Skyguard สาม นะครับ เป็นปืนแบบ Twin Cannon สามสิบห้ามิลลิเมตรเหมือนกัน และต้องบอกว่าอาวุธที่จีนใช้ไปต้นคลิปเนี่ยนะครับ จากหลายสื่อวิเคราะห์ว่ามันเป็นการก๊อปปี้ Oregon Skyguard สาม นั่นเอง เนื่องจากใช้ขนาดกระบอกที่ใกล้เคียงกันก็คือ สามสิบห้ามิลลิเมตรโดยอาวุธรุ่นนี้ของกองทัพจีนนะครับ จะมีกระสุนนะครับ พร้อมยิงเนี่ยนะครับ ที่ปืนข้างละประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง นัด โดยผู้ผลิตก็คือบริษัทสัญชาติมหามิตรแท้ของไทย คือจีนนั่นเองนะครับ นอรินโค จะเห็นได้เลยว่ารูปลักษณ์ภายนอกมีความเหมือนกับ Oregon Skyguard นะครับ ชนิดที่แบบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และจากสื่อหลายวิเคราะห์วิเคราะห์ว่ามันมีขีดความสามารถใกล้เคียงกับ Oregon Skyguard สาม คือสามารถใช้ยิงเฮลิคอปเตอร์นะครับ และยิงโดรนหรือ ยู เอ วี ได้นั่นเอง และเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าอาวุธต่อสู้อากาศยานของจีนเนี่ยนะครับมีความคล้ายกับระบบ Oregon Skyguard สาม ค่อนข้างมากนะครับ และต้องบอกว่าสาเหตุที่จีนใช้อาวุธรุ่นนี้เนี่ยก็คือ เพราะว่า Oregon Skyguard สาม ถือว่าเป็นระบบอาวุธที่มีความทันสมัยและมีความน่าเชื่อถือได้ และทางกองทัพไทยก็มีการใช้งาน ซึ่งคาดว่าในอนาคตถ้ากัมพูชาเปิดศึกกับเราระยะยาวเนี่ย จีนน่าจะส่งอาวุธแบบนี้ให้กัมพูชาใช้เหมือนกัน